ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย กราบนมัสการเจ้าประคุณสมเด็จพระ ญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังรินทโร สวัสดีผู้ดูแลสาขา อาจารย์ และเพื่อนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ทุกท่าน ผมชื่อนายชาญชัยผู้พงศ์อยู่กลุ่มที่ 2 เลขที่ 046 อายุ 69 ปี อาชีพข้าราชการบำนาญ สาเหตุที่ได้รู้จักหลักสูตรนี้ได้มาจากการแนะนำของอาจารย์ สุ ทัศน์ ชินารัย ก่อนหน้านี้เคยได้ศึกษาหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ 40 ที่สาขา 74 มหาวิทยาลัย ราชภัฏราชนครินทร์ การเรียนหลักสูตรนี้จึงทำให้ได้ย้อนกลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ได้รับรู้ในเรื่องของการทำสมาธิอย่างละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้น การนั่งสมาธิทำให้กับผมได้หลับสบายคลายกังวลคลายเครียด นั่งสมาธิ ทำให้ใจเย็นมีสติไม่หุนหันพลันแล่น ลดความขัดแย้งในครอบครัวได้เป็นอันมาก การเรียนที่สาขาแตกต่างจากการเรียนออนไลน์อย่างไร การเรียนที่สาขาเป็นการเรียนแบบมารวมกันทำให้ได้รู้จักกันทักทายกัน มีการนั่งสมาธิเป็นหมู่ทำให้รู้สึก มีพลังมาก การทำกิจกรรมร่วมกัน จึงสอนให้มีการเมตตากัน มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน หากมีความขัดแย้งเกิดขึ้น การเรียนแบบออนไลน์ อาศัยการใช้โทรศัพท์มือถือ หรือคอมพิวเตอร์เป็นหลักทำให้ดูรู้สึกใกล้ชิดกับพระอาจารย์เป็นอย่างมาก เมื่อการเรียน ติดขัดตรงไหน สงสัยตรงไหนก็สามารถย้อนไปฟังใหม่ได้ทันทีคำแนะนำของหลวงพ่อยิ่งฟังยิ่งลึกซึ้งทำให้ประทับใจเป็นอันมาก การให้เลือกเรียน ชอบแบบไหน สำหรับผมชอบทั้งสองแบบ เรียนแบบสาขาทำให้ได้พบปะเพื่อนฝูง มีการสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันทำให้เกิด แนวทางเพิ่มขึ้น เรียนแบบออนไลน์ผมชอบเพราะว่าเป็นการเรียนที่เงียบสงบ มีสมาธิสงสัยตรงไหนก็สามารถย้อนฟังได้ใหม่ทุกเรื่อง หลวงพ่อมีการบรรยายที่น่าฟังไม่เบื่อ โดยเฉพาะคำถามท้ายบทตรงกับความสงสัยของกับผมหลายเรื่อง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณอาจารย์ผู้ดูแลสาขา อาจารย์พี่เลี้ยงและ บุคลากรสาขา 213 ทุกท่านที่ได้สละเวลาและอำนวยความสะดวกในทุกเรื่องครับผมขออนุโมทนาบุญกุศลที่ท่านได้ทำสาธุ